3, 2, 1.
ตอนนี้นะคะเราก็ไหว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน อ๋อฝั่งนู้นเป็นวังมัจฉานะทุกคน ฮะ ถอดหมวก เขาให้ถอดหมวกด้วยนะคะ ผลักเข้าไปเลย โอ้ยสวยมาก
เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะให้ตรวจวัดอุณหภูมินะคะทุกคนแล้วก็ เซ็นชื่อเข้าชม ที่นี่นะคะ ก็เซ็นชื่อทุกอย่าง นะคะ เสร็จแล้วก็ บริจาคตามกำลังศรัทธานะคะ แล้วก็เอาดอกไม้แล้วก็ ที่เป็นเหมือนเทียนไฟปลอมอะค่ะ เป็นจานสวยสวยมากเลย
แลก500เลยแบงค์ปีอะค่ะ
เอาแบงค์20เท่าไหร่คะ
300เอาแบงค์100ค่ะ แล้วก็เอาแบงค์ร้อยสี่ใบ
แบงค์20 300แบงค์ร้อย2ใบ
เราสามเข็มแล้วเนาะ
อืม จะสีไหม
วัดอุณหภูมิ โอเค
ฟ้าแสนห้า สี่โยน
จะถูก
คุณครับ
ได้นะคะคนละชุด เทียนหนึ่งดอกไม้หนึ่ง
เทียนหนึ่งดอกไม้หนึ่งเอ๊ะทำบุญ
ข้างในมีที่กราบ5 จุดนะคะ เดี๋ยววัดอุณหภูมิแล้วลงทะเบียนให้ด้วยค่ะ อันนี้จุดที่หนึ่งนะคะ ที่หนึ่งซ้ายมือนะ วัดอุณหภูมิ ทั้งหมดกี่คนคะ
เอ๊ะเอากระเป๋าเก็บก่อน อ่ะบูชา เอามาสองชุดอันนี้ก็คือบูชานะคะ
วัดแล้วล้างมือเลยค่ะล้างมือนะคะ
เดี๋ยวทำบุญให้พี่
มารับเทียนกับดอกไม้นะคะ เข้ามาใหม่วัดอุณหภูมิด้วยค่ะ
อาชา แล้วก็ทุกคน สวยมาก สวยมากเลยนะคะ จุดไหนบ้าง จุดนี้คืออะไรอ่ะ
กะ อ๋อ
อ๋อพระบรมสารีริกธาตุนู่นนะทุกคน โอ้ยสวยมากทุกคน ข้างบนนู่นนะคะพระบรมสารีริกธาตุ ก็คือจุดแรก เมื่อกี้เราไหว้พระสารีริกธาตุเนี่ยเป็นจุดหนึ่งใช่ไหมคะ เป็นจุดหนึ่งแล้วก็ต้องมาไหว้จุดที่สองคือจุดนี้ จุดนี้คืออะไรอ่ะ ทุกคนสวยมาก สวยมากสีสวยมากนะคะ สวยมาก โอ้มหามณฑปหลวงปู่โส ลด ยะโสธาโล นี่คือจุดที่สองนะคะ จุดที่สองนะคะก็คือเราต้องไหว้เป็นจุดๆนะคะ สวยมากทุกคน สวยมาก แล้วเราก็มาจุดที่สาม จุดที่สามก็คือไหว้เสด็จเตี่ยร5นะคะทุกคน พระปิยมหาราชนะคะสวยมากนะทุกท่าน เดี๋ยวเราไหว้ให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยทำบุญเนาะ จุดที่สามนะทุกคนก็จะมีเลข3อย่างนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราขอไหว้พระปิยะก่อน พอเราเสร็จจากจุดที่สามนะทุกคน เราก็จะเดินมาจุดที่สี่ จุดที่สี่สวยมาก น้องน่ารักมาก จุดที่สี่ก็คือ เสด็จ พ่อหลวงของเราเองนะคะก็เสด็จพ่อร9นะทุกคนสวยมาก นี่คือจุดที่สี่นะคะ จุดที่สี่สวยมาก แล้วก็จุดที่ห้านะคะเขาบอกว่าให้เราไหว้ครบทุกจุดทุกคนสวยมาก ดูค่ะ คือแบบสวยสวยจริงๆ อ๋อ เฮ้ยเขาบอกว่าเฉพาะภิกษุสงฆ์และผู้ประกอบพิธีเท่านั้น อุ๊ย คน ข้างหลังเป็นร่างเป็นเขาเรียกอะไรอะ ข้างบนอะ ร่างของหลวงปู่ใช่ไหมคะไม่เน่าใช่ไหมคะ ร่างของหลวงปู่นะทุกคนหลวงปู่โสฬสไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะอยู่ด้านบนแล้วก็นี่หุ่นขี้ผึ้งจำลองหลวงปู่นะคะ ทุกคนดู แต่เราอะอยากถ่ายเราด้วยไง สวยมากค่ะทุกคน โอเค สวยมากนะทุกคนมุมนี้
ได้เลยค่ะจุดที่ว่างนะเขียน
ตรงไหนอะคะ พี่เขาบอก อ๋อ ที่ถ่ายหลวงปู่ขอให้ได้โชคเอาตังค์ทำบุญ ค่ะเอาใส่หมดเลย
แล้วส่วนมาก ที่ก็มาจากพัทยา ในสารมีจุด
น้ำมนต์ให้คนละขวดน้ำมนต์ให้คนละขวด
จุดที่ว่าง ค่ะ
ถวายธูปโชคลาภขอให้ธูปที่หนูจุด ขอให้หนูได้3ตัวตรงๆนะคะ เอกหยิบไม่หยิบใครหยิบมัน ให้หนูจะไปจุดข้างนอก เฮ้ยสวยมาก ทุกคน สวยแบบว่า เอ้ยทำบุญเงินลังเหลืออยู่ เขียนใบโพธิ์ที่ไหนเอ่ย ร่วมสร้างฉัตรถวายหลวงพ่อใหญ่ อ้อทำบุญ นะคะใส่
น้ำมนต์เหมือนตรงกระเป๋าเลย
แบงค์ร้อย แบงค์ร้อยมีกี่ใบ
มีใบเดียว
เอา2ใบเลย สองฝั่งฝั่งโน้น
กล่อง ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นของไปโพ มาเขียนว่า
เขียน ก็ทำบุญนะคะทำบุญ พี่ปุ๊กฝากไอพี่ไม่ใช่พี่ปุ๊กพี่อ่างฝากมา พี่อ่างทำบุญฝากบุญมานะคะ พี่ๆที่ทำงานฝากทำบุญ ถวาย ร่วมถวายสร้างฉัตร นะคะ เอา เขียนชื่อสร้างฉัตร
อืมพอดีพอดี30
เอ๊ะถือให้หน่อยถือกล้องให้หน่อย ประมาณนี้
เดี๋ยวพี่มองที่พื้นนะคะเกิดปีนักษัตรอะไร มีไหมอธิษฐาน แล้วก็แขวนตามปีนักษัตรของเรา
ครับผม
ตามปีเกิดของเรา
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอปีวอกใช่ไหม
ใช่เราต้องไปทำคนละที่ นี่ของพี่เอ นี่ของเรา อ่ะ
มาเอาใบนี้ไปด้วย
อะไรคะ
ใบข้อง
เอาใบท่อง มีใบท่องทุกคน เราเขียนใบโพเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วคราวนี้เราจะต้องไป ให้ตรงกับปีเกิดเราด้วยนะ มังกร เราเป็นงู แต่เรางูเล็ก
เอ๊ะเป็นมังกรใช่ไหม
เอ๊ะปีวอกเหรอนี่ไงเอ๊ะตัวนี้
ชอบเขียว
อ่ะให้พี่เอ๊ก่อนพี่เอ๊ตรงนี้นะคะแล้วพี่เอ๊ถวายก่อน พี่เอ๊ต้องท่องด้วยดิ
ติดรถได้ไหม
เดี๋ยวเราไป งูนะทุกคนเราเกิดปีงู ปีหมาปีไก่ปีหมูปีหนู ปีวัวปีเสือ ของเราปีนี้เราต้องมาอธิษฐานตรงนี้นะทุกคนดราก้อนมังกรนี่เราอยู่ปีงูนะทุกคน เราก็ต้องมาอธิษฐานตรงนี้ ทุกคนเราจะให้ทุกคนดูความสวย
ได้เดินสายมูนะสามจุดนะ ไม่ไปไหนแล้ว
ใส่ฝั่งนู้น ทุกคนนี่คือฉาก สวยมากนะคะฉากตรงนี้สวยมาก เป็นวัดที่สวยมาก หลังคาสวยมาก อันนี้คืออะไร
ทอง
อ๋อ อ๋อพระ ทำไมไม่เอามาเยอะจัง ใส่อันนี้ยังใส่ไปเท่าไหร่หรอ
ใส่ยัง
100
หมดทุกจุดแล้ว สามจุด
เอ๊ะทำบุญทุกจุดอยาก
อืม
ใส่เงินหมดแล้วนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำบุญ อ๋อจะทำจะอันนี้ใส่ยัง
ยัง
ใส่ อ๋อ เดี๋ยวทำบุญก้อนนี้เอาก้อนนี้
ก้อนสลึงคือไหนก้อนสลึงก้อนละร้อย
ก้อนนี้ก้อนเล็ก นี่ก้อนกลางนี่ก้อนใหญ่
เออ
เดี๋ยวเราทำบุญก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็เขียนชื่อลงไป เขียนชื่อพี่อ่ำด้วย เอ๊ะอยู่ข้างหลังแล้วนะ โอ้ เกิดไฟเหรอ ทำบุญ สร้างทองนะคะทำบุญเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่โสรสนะคะก้อนนี้ ทำบุญพี่อ๋ำด้วยพี่อ๋ำฝากมาทำบุญนะคะทุกคนก็ทำบุญให้พี่อ๋ำด้วย ทำบุญและบอกบุญชวนคนมาทำบุญด้วยจะมีอานิสงส์ทำให้พ้องทั้งทรัพย์และบริวารทำกิจการงานใดก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้โดยง่าย นี่พี่อ๋ำเราสร้างกัน ทำหล่อรูปเหมือนหลวงปู่โสรสนะคะ ทุกคนสวยมาก แล้วนี่ก็คือต้นฉัตร สวยนะคะข้างล่างจะเป็นปีนักษัตร แต่ละปีนะคะเราก็จะวางฉัตรเงินฉัตรทองนี้เราก็จะแล้วแต่ปีเรา สวยมากแล้วก็ นั่นก็คือหลวงปู่ อยู่ตรงนี้นะคะ จะกลับแล้ว หลวงปู่สวยมาก
อันนี้เพิ่นให้ไปวางแขน
ไหว้ จ๋า
อันนี้เพิ่นให้เวียนเทียนเหรอ
ไหว้ตามเลขนะคะ เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5อย่างเงี้ยค่ะไหว้ตามเลขอะค่ะ หนูจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูไหว้หลวงปู่อีกรอบ